แฟนๆ Facebook ข่าวห้าหนึ่งพลาดไม่ได้คุณเขมสอน
ค่ะสำหรับนาฬิกาข้อมือนะคะนาฬิการุ่นไทยแลนด์ที่เราจะแจกให้กับแฟนๆรายการข่าวห้าหน้าหนึ่งนะคะเข้าไปใน
สองเรือนนี้
Facebook ของข่าวห้าหน้าหนึ่งค่ะแล้วก็พิมพ์อธิบายกันไปเลยว่าประเทศไทยในมุมมองของคุณเป็นอย่างไรแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราติดต่อได้ด้วยนะคะคุณจะได้รับนาฬิกานี้ดิฉันใส่อยู่เรือนเล็กคุณมนัสใส่เรือนใหญ่นะคะห้าวันห้าเรือนห้าแบบนี่ค่ะใส่กันอยู่นะคะ
ผิวสวยมาก นะฮะอ่ะ
อยากจะแจกมาก
หยินหยางนะ
<laughs> ขาวกับดำ
<laughs> สวยมากเอาสวยจริงๆผมชอบผมชอบเรือนที่ผมใส่อยู่คุณเขมสอนก็ชอบเรือนที่เขาสวมอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมก็อยากได้เรือนไหนก็ว่ากันไปแล้วก็ยังมีอีกสามเรือนอยู่ด้านหน้านี้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอีกสามเรือนข้างหน้านี้นะก็ลองเลือกดูก็แล้วกันถ้าเกิดพลาดรางวัลจากการลุ้น
อ่ะ ค่ะอุ้ยอุ้ย ค่ะ
โชคดีจาก Facebook ข่าวห้าหน้าหนึ่งคุณผู้ชมก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศทุกแห่งนะครับ ก็เป็นเจ้าของนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็นาฬิการุ่นไทยแลนด์ได้นะครับ
ค่ะสำหรับช่วงท้ายวันนี้นะคะเราร่วมกันในการประหยัดพลังงานนะคะเช่นเคยค่ะหนึ่งมือหนึ่งใจเพื่อชาติไทยลดใช้พลังงานด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณทุกๆ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาทักทายกันขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามในหนึ่งชั่วโมงแรกหนึ่งชั่วโมงถัดไปตามกันต่อกับโต๊ะข่าวบก.และยังมีอีกครึ่งชั่วโมงหลังกับบันเทิงห้าหน้าหนึ่งเช้านี้เขมนัสคู่หูข่าวลาแล้วครับพบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ